โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของลาภผลพูนทวี โดยศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 สำหรับลาภผลพูนทวีงวดนี้นะครับ ให้ตัวเด่นมา ให้เด่น 1 เด่น 3 และเด่น 6 นะครับ จับชุด 2 ตัวมาให้ ก็จะมี 1 2 1 5 1 9 3 2 3 5 3 9 6 2 6 5 และ 69 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเลขพิเศษนะครับ สำหรับเลขพิเศษงวดนี้นะครับ ให้ชุด 3 ตัวมา มี 917 กับ 172 นะครับ ชุด 2 ตัวบน ก็จะมี 71 72 และ 79 นะครับ ชุด 2 ตัวล่าง ก็จะมี 81 82 และ 85 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลดับล่างของอาจารย์ธนกรนะครับ ดับล่าง 30 ชุด สำหรับดับล่าง 30 ชุดของอาจารย์ธนกรก็นี้นะครับ ก็จะมี 2 3 7 5 0 3 6 2 0 1 3 2 3 9 0 7 1 6 3 1 2 1 2 0 1 3 2 9 3 0 9 6 2 0 6 9 7 0 5 7 3 6 9 2 1 2 0 5 1 0 9 93 61 26 63 และ 50 นะครับ เป็นข้อมูลดับล่างของอาจารย์ธนกร ก็ไว้ตัดออกเพื่อลดต้นทุนนะครับ แต่ถ้าตรงกับเลขที่เราชอบจริงๆก็ไม่ต้องตัดออกก็ได้นะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของคู่โต๊ดบน ก็ให้เข้าต่อเนื่องกันมา2งวดติดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับคู่โต๊ดบนให้มา มี81กับ85นะครับ ให้มา2คู่หรือว่า2หาง แต่ก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของบ้านไผ่ เมืองพลนะครับ สำหรับบ้านไผ่ เมืองพลก็นี่นะครับให้ชุด2ตัวมา มี75 85 76 86 79 89 70และ80นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ชอบชุดไหนคู่ไหนหรือว่าของอาจารย์ท่านไหนก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ